นักร้องดัง ชวนไหว้ครูกายแก้วเชื่อหนุนดวงช่วยคลายติดขัดนำชีวิตสำเร็จ นักร้องดัง ทับ นักร้องหนุ่มกฤษบุญยเลี่ยง น้องชายสุดที่รักของแตรบุญยเลี่ยง หรือที่รู้จักในชื่อ กระแตอาสยาม โพสต์คลิปเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธา เข้ามาไหว้รูปปั้น ครูกายแก้วรูปปั้นที่หลายคนอาจรู้จักกันในนามของพ่อใหญ่บรมครูผู้เรืองเวทกฤษได้เขียนข้อความลงไอจีไว้ว่าไหว้ครูกายแก้วแล้วชีวิตดีขึ้น ครั้งนี้อาจารย์หน่อย จัดตั้งองค์ครูที่สี่แยกลาดพร้าว ท่านใดอยากมาขอพรอยากมาชมบารมีครูเชิญมานะครับ และวันที่ 13 สิงหาคมวันคล้ายวันเกิดอาจารย์หน่อย เราจัดทำพิธีบวงสรวงองค์ครูกายแก้ว และถ้าใครมา เรามีเหรียญครูกายแล้วแจกให้เป็นที่ระลึก เครื่องหมายสี่เหลี่ยมครูกายแก้ว เช้านี้รถติดสนั่นรูปปั้นขนาดยักษ์สูงเกินไปไม่พ้นสะพานลอย รู้จักครูกายแก้วบรมครูผู้เรืองเวทมีปีกเขี้ยวทองรูปปั้นขนาดยักษ์ติดสะพานลอยทำรถติด และในคลิปกริดเชิญชวนว่าใครอยากสำเร็จดูคลิปนี้ให้จบวันที่ 13 สิงหาคมนี้เวลา 19 นาฬิกาเราจะมีการไหว้บวงสรวงครูกายแก้วตั้งอยู่ที่สี่แยกลาดพร้าวอยู่ใกล้ๆรถไฟฟ้าใต้ดิน สถานีลาดพร้าวใครที่มาด้วยใจก็ดีหรือจะเตรียมของมาก็ได้ผลไม้กี่อย่างก็ได้หรือทางที่ดี7อย่าง และที่ขาดไม่ได้พวงมาลัย7สีหรือดอกไม้7สีเพื่อความเป็นสิริมงคลเป็นต้น